สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคค่ะ วันนี้ก็เดินทางมากับพี่เดือนสกาวนะคะกำลังจะไปวัดศรีดารามกันนะคะเนาะ ไปรับเหรียญนะคะเนาะคนที่อยากจะทำบุญร่วมกันนะคะเนาะสร้างองค์ปู่พญานาคนะคะ องค์ใหญ่มากนะคะ องค์ใหญ่ ๆ เลยนะคะเนาะ ค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ วันนี้หนุ่มนิรนามนะคะ โทรมาบอกตัวเลขนะคะ กับพี่สกาวเดือนเราก็จะได้สัมภาษณ์ด้วยกันนะคะเนาะ จะได้ตัวไหนนะคะ งวดที่แล้วให้ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ ถูกเข้าตรงๆเลยนะคะเนาะ นะคะ งวดนี้ก็เราก็จะมาตามต่อนะคะ งวด หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะสำหรับใครที่สนใจครีมนะคะ หน้าใครเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ รอยเหี่ยวย่นหน้าหมองคล้ำนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาเลยนะคะ ครีมตัวเดียวกันกับเจ๊แดงนะคะ ตัวเดียวกันเลยนะคะเนาะ หนึ่งพันสามร้อย บาทส่งฟรีนะคะ มีปลายทางนะคะ อ่าถ้าใครไม่มีไลน์ก็สามารถโทรมาได้นะคะ ศูนย์หกสามเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหก นะคะ ถ้าใครมีไลน์ก็แอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะคะ ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะ ค่ะเราจะไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนะคะ
แปดใช่ไหม ฮัลโหลครับพี่
ใช่ใช่ใช่เน้นแปดเลยงวดนี้เน้นแปดเน้นแปด
มาแน่นอนใช่ไหม
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินค่ะเมื่อกี้ค่ะมันได้ยินค่ะเมื่อกี้สายเข้าค่ะ
ได้ยินไหม อ๋อ
แปดบนแปดล่าง
อ่า
แปดพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนแปดบนหรือแปดล่าง
อ๋อ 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 แปดบนแปดบนแปดบนแปดฟันบน
แปดบน เอ้า
เลย
เมื่อกี้ลงคลิปไปแล้วศูนย์ข้างบนนะเมื่อกี้นี่
ใช่ก็ศูนย์บนก็พี่ตีอยู่ศูนย์แปดศูนย์บนศูนย์อ่าแปดบนไง
แปดศูนย์ตัวเดียว อ๋
ศูนย์ใช่แปดศูนย์ศูนย์แปดเออแปดศูนย์ศูนย์แปดเลยอ๋อนี่เดือนเอาคลิปพี่ไปลงเลย
อ ลงไปแล้วเมื่อกี้นี่หนูเอาไปพูดเรื่องไอ้นั่นแล้ว
อ๋อไอ้เจ็ดศูนย์เก้ามันดันมาข้างหน้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆถ้ามันพลาดห้ากับสามมันไปอยู่หลังนะเต็มตีนเจียเลยล่ะ
มันเข้ากับเลขหนูพอดีไงสามห้าศูนย์น่ะ
อืมอืมแต่ว่ารอบหน้าใช่ใช่ใช่
ก็ก็เลยแบบโอ้
เอ่อทิศทางเลขมันมันมัน
แต่แต่ของพี่ก็ให้เข้านะสามห้าแล้วก็เก้าศูนย์เนาะถูก
จ้ะ ทิศทางเลขมันไม่หนีกันหรอกถ้าสูตรนะถ้าสูตรนะต่างอาจารย์ต่างอะไรมาแล้วมันมาจับชนกันนะแล้วสูตรมันลงเดียวกันใช่ครับใช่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 อย่างเก้าศูนย์เจ็ดอ่ะให้ให้ให้เก้าศูนย์เจ็ดไปอ่ะใครที่เขาเล่นเป็นเขาก็จับเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ใช่ไหม
ดี ถ้าเรา ถ้า ค่ะ
อืมมันก็มันมันก็ถูกได้พูดถึงอ่ะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยคือวิธีการคิดของพี่อ่ะพี่อยากจะเน้นบนเป็นบนล่างเป็นล่างเวลาเวลาเวลาทุ่มน่ะเวลาทุ่มเวลาเล่นน่ะมันจะได้ไม่ผิดพลาดไง
อ๋อดีเลยดีเลย
มันจะได้มันจะได้ดักตัว
จะดีดี
เป็นตัวบนหนักตัวล่างเป็นตัวล่างไปเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นี่แหละพี่พี่นี่แหละคือคือส่วนที่พี่คิดสูตรไงเออ
ค่ะ แต่ว่าจับจับคู่ให้ตัวเดียวนี้คือ
เออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่รวบรวมสูตรดูก่อนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้พี่ขับรถมาอ่าชัยภูมิตอนนี้อยู่มาอำเภอแก้งคร้อ
ค่ะขอ
กำลังกำลังเดินทางกลับพี่อยู่โคราชพี่อยู่โคราช
ค่ะให้ โอ้ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
เออกำลังเดินทางกลับ
สรุปแล้ว
จ้าจ้าจ้ามาตอนเช้ามาตอนเช้า
ศูนย์แปดเม็ดเดียวใช่ไหม สรุสรุปแล้วศูนย์แปดมาตัวเดียวใช่ไหม
ใช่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 
แต่ว่าพี่ให้
ใช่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 
พี่ให้รอบก่อนพี่พี่ให้รอบเมื่อกี้นี้
พี่ฟันสี่พี่สี่ สี่นี่งวดนี้งวดนี้สี่มีติดนะเดือน
ดีไม่ดี
งวดนี้ยังไงก็มีสี่ติดหนึ่งตัว
พี่ให้มา
ที่พี่ฟันไปสี่ศูนย์แปดนี่แหละตัวเดียวนี่แหละ
<laughs> ค่ะพี่ให้มาสี่ศูนย์แปดตัวเดียวดีไม่ดีอาจแตกสามตัวเลยนะ
อ่าไม่แน่แตกสามตัวแหละรถเต็งเนี่ยรถเต็งเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะแตกสามตัว
โอ้ย ปล่อย
ก็ลองรวบรวมสูตรหลายๆอาจารย์ดู
ค่ะ
นะหลายๆอาจารย์ดูว่าสูตรมันชนกันไหมตรงกันไหม
แต่ว่าแต่ว่าของ
ถ้าถ้ามาตรงกันนะ อ่า
แต่ว่าของพี่สุดยอดมากเลยนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะใครเล่นเป็ดเนี่ยไม่ให้ไม่ให้เยอะด้วย ให้หางสองหางเอง
เออใช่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 
มันน่าลงทุนมากเลยค่ะ
เออเออเออ
สูตรสูตรพี่ทำกี่ปีแล้วคะ
โอ้พี่เรียนอ่าสูตรที่ทำมาประมาณเจ็ดแปดปีอ่ะนี่เข้าปีที่แปด
แล้วแล้วแล้วยังไงต่อคะ
คือคือเรื่องแรกๆเลยพี่ทำรับเหมาก่อสร้างเนาะพี่ไม่ชอบเล่นหวยหรอก
ค่ะ
พี่อ่ะโดยส่วนตัวแล้วไม่ไม่ชอบเล่นหวยเลย เออทีนี้พอดีช่วงว่างงานพี่ก็มานั่งคิดค้นสูตรเอ้ลองทำดูซิมันจะเข้าไหมแล้วพี่จะย้อนหลัง ย้อนหลังแต่ละสูตรที่ใช้งานเนี่ยจะย้อนหลังเป็นสิบปี
ค่ะ
เออจะย้อนหลังเป็นสิบปีพอสิบปีปั๊บเนี่ยสูตรนี้เป็นเป็นสูตรที่ใช้ได้
อ๋อ อ๋อแสดงว่าพี่
พี่ก็จะเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บไว้
พี่ทำสูตรมานานมาก
แล้วแต่ละสูตรเดินเดินติดต่อกันอย่างน้อยเจ็ดแปดงวดถึงสิบสองงวดถึงจะหลุด
เนี่ยเนี่ยเราเข้ามากี่งวดแล้วเนี่ยหนูเพิ่งจะตามพี่งวดแรกงวดสองมันก็เข้าตลอดแล้วนะ
อ่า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  มันพูดถึงตัวเข้านะมันเข้าทุกงวดเดือนไม่เคยพลาด
โอ้
อันนี้ไม่ได้โม้เลยไม่ได้พลาดเข้าทุกงวด
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันเป็นสูตรประมาณว่าเด่นสามตัวเราต้องเราต้องดึงออกมาเด่นให้ได้หนึ่งตัว
โอ้
เอาไปชนสูตรอื่นสูตรอื่นถ้ามันได้เด่นตัวเดียวเราฟันตัวเดียวเลย
ค่ะ
อย่างเช่นว่าอย่างเช่นว่างวดนี้พี่ฟันศูนย์กับแปดเนี่ย
ค่ะ
ทำไมพี่ฟันศูนย์กับแปดเพราะสูตรมันชนได้แค่ศูนย์กับแปดเลขตัวอื่นมันมาไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้สี่น่ะสี่มันติดอยู่มันติดมันมาได้สามกับสี่อีกอีกชุดหนึ่งอ่ะอีกสูตรหนึ่งมันได้สามกับสี่ก็เลยจับไปเป็นหลักร้อยไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้นะสามกับสี่เนี่ยมันจะลงล่างหรือขึ้นบนแต่พี่ฟันสี่ศูนย์แปดเพราะเพราะว่า มันได้สามกับสี่อีกสูตรหนึ่งอ่ะพี่จับไปใส่กับสามตัวเป็นเป็นข้างบนเป็นสี่ศูนย์แปดไป
โอ้ค่ะ
ประมาณนี้จ้ะ
จ้ะข้างล่าง
ทีนี้ข้างล่างอ่ะมัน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 ลอยไปแล้วแหละเก้าเนี่ยยังไงก็เก้า
โอ้ มาแน่นอนนะ
ยังไงก็เก้ามาแน่นอนถ้าเดือนถ้าเดือนเป็นคนใจใจถึงนะวิ่งได้ตังค์
ไม่ไม่ถ้าหนูหนูมีสูตรล่างอยู่หนูมีสูตรล่างของหนูเด็ดๆอยู่ถ้าหนูเอาไป
อ่า
ถ้าหนูมันได้ตรงกันเนี่ยหนูโอ้ยไปหาตอนนี้กำลังเดินทางไปหาครูบาอาจารย์ด้วย เดี๋ยวถ้าได้มายังไงก็จะจัด
อ๋อ
จัดไว้ก่อนเลย
อ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ สูตรพี่ไม่เคยพลาดบอกบอกไม่ได้โม้นะเดี๋ยวติดตามดูเอา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ติดตามดูเอาว่าจริงไม่จริงแต่อยู่ที่ตัวฟันน่ะมันจะมันจะตรงไหมแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
อืมหมายถึงว่าสูตรอย่างของพี่ทำเนี่ยมันจะเด่นสามตัวเด่นสามตัวมาปั๊บเนี่ยแล้วเราจะฟันตัวถูกไหมสมมติว่าอย่างงวดที่แล้วสี่ห้าหกสี่ห้าหกกับพี่ฟันห้าอยู่ข้างบนฟันเก้าอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เออนี่นี่นี่คือตัวฟันนั่นแหละ
ค่ะ
อ่าโอเคมันมาแต่ว่าไอ้ตัวจับคู่อะเรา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 ส่วนมากเราจะจับคู่ผิด อืมประมาณนี้มากกว่าเดือนน่ะอยากให้เดือนเอาตัวของพี่อ่ะ จับไว้ปุ๊บเนี่ยระหว่างศูนย์กับแปดมันอาจจะไม่มาด้วยกันหรือมาด้วยกันเต็มเต็ม
ค่ะ
หรืออาจจะแตกสามตัวเลยก็ได้
เพราะว่ามัน
อยากให้อ่าเดือนเก็บสามตัวนี้ไว้แล้วเอาไปชนกับคนอื่นเขาว่าตรงกับพี่ไหม
ค่ะ ค่ะเพราะว่าของพี่มันก็เข้ามาสองตัวทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ของผมก็จะ
ใช่ครับใช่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 
ค่ะ
อืม
ฟ้าสุดพี่นี่ตั้งแต่ดูมานี่ก็ถือว่ามัน ถ้าเล่นเป็นนะสามตัวมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยวันนี้นะแต่ว่าเลขติดพี่ก็ยังไม่เคยพลาดเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าเน้น
คนเล่นเป็นแล้วต้องกระจายกระจายเป็นก็ต้องกระจายไง
ๆอ๋อค่ะค่ะไม่ใช่ว่า
ส่วนใหญ่พี่เวลาพี่เล่นเวลาพี่เล่นพี่จะเล่นหวยตัวเดียว
จะซื้อเลยเนาะ ค่ะ
พี่พี่จะไม่ซื้อหลายชุดเลยนะพี่จะซื้อเวลาพี่ซื้อพี่ซื้อตัวเดียวตัวสี่ห้าพันพี่ซื้อเลย
โอ้หนูเล่นอย่างนั้นหนูมีอยู่สามสี่คู่เองหนูซื้อทุกเจ้าเลย
อืมใช่ใช่ใช่
ถ้าได้ก็ได้เยอะถ้า
เราจะซื้อเราจะซื้อสี่ห้าพันเราจะซื้อสี่สี่ห้าพันตัวเดียวเลย
โอ้อันนั้นอันนั้นมันมั่นใจเกิน
ส่วนใหญ่ จะจะจะเล่นจะเล่นประมาณแบบนั้น
อ๋อ
ไม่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 ค่อยไม่ค่อยจับหลายชุดไงพี่ไม่จับหลายชุดไง
ซื้อตัวเดียวสี่ห้าพัน
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรวบรวมสูตรเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราก็ประสานกันเรื่อยๆแหละว่าเออส่วนไหนตัวไหนตัวไหนมันจะสวยแต่ตอนนี้ฟันไปตามที่พี่บอกเดือนไปแหละ
ได้ค่ะพี่
ยังไม่ตัวเลขเงินขยับหรอก
ค่ะพี่ค่ะ
ยังไม่มีตัวเลขเงินขยับแล้วแล้วค่อนข้างจะมั่นใจด้วยว่าน่าจะชัวร์เพราะว่าจากสูตรสิบสองสูตรเนี่ยมันชนอยู่แล้วชนแปด
ค่ะ
ชนแปดเลยบางสูตรเนี่ยมันไม่ติดมันไม่ติดเจ็ดมันไม่ติดหกบางสูตรมันแปดเดิน แปดเดินมาปั๊บเนี่ยมันแสดงว่าแปดต้องมีแน่ๆถ้าศูนย์มาก็ศูนย์แปดตัวเดียวนั่นแหละไม่มีตัวอื่นหรอก
ค่ะอ๋อ ศูนย์ เน้นเน้นคือศูนย์แปดเนาะ
ค่อนข้างจะมั่นใจว่าสูตรใช่ใช่ใช่เน้นๆเลยตัวนี้
โอ้พี่ปล่อยก่อนใครเลยนะเนี่ย
แล้วแล้วสูตรตัวนี้เป็นบนด้วยนะเป็นบนด้วยนะ
ค่ะ
แล้วสูตรตัวนี้คิดว่าเป็นบนล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ล่างล่างนี้เราหาจับคู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะ
แต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อืม
ค่ะค่ะ
อืม อืม
ดีไม่ดีก็เก้าศูนย์มาแล้วอาจจะเป็นแปดศูนย์นะคะเนาะ
อ่าโอเคครับ
ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ใช่ใช่จ้ะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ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 ขอบคุณมากครับ
แนวทางของเงิน
ผู้ใด
ของไผค่ะ
นม
แนวทางของเงินหนุ่มนิรนามค่ะหนุ่มนิรนามงวดก่อนเพิ่นก็ให้เข้าถืออยู่
หนุ่มนิรนาม ค่ะ
เพิ่นให้เอ็ด เก้าศูนย์เจ็ดกับสามห้าศูนย์มันก็ออกทั้งหมดทั้งล่างแต่ว่าเลขเพิ่นบ่ให้หลายตัวนี้เพิ่นให้แค่สามตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็เลขติดเพิ่นก็ยังเข้ามาตลอดเลขวิ่งเพิ่นนี่ยังสินะแต่
อ๋อ
ค่ะ
ว่าคันผู้ใดมีเด็ดๆดีๆจากสูตรเฮามีอยู่แล้วแม่นบ่ว่าเฮาเด็ดนี่จับใส่ของเพิ่นเลยมันก็เข้าค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
เพิ่นก็ความมั่นใจนี่เพิ่นน่ามั่นใจแน่นอนเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมาแต่เฮ็ดมานี่ก็ถือว่าโดดแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าเลขเพิ่นหน่อยตัวเนาะสี่ศูนย์แปดตัวเดียวแม่นบ่
ตัวเดียวเพิ่นให้ตัวเดียวตลอดเด้เพิ่นให้ตัวเดียวบ่เคยให้หลายตัวเด้
ค่ะ
คือเน้นๆก็คือศูนย์แปดแต่ว่าเป็นบนแต่ว่าเพิ่นว่าศูนย์มาบนกับแปดเนาะเพิ่นเลยจับคู่ให้ศูนย์แปด
อืม
แต่ว่าสี่กับมาดีว่าดีอาจสิแตกสามตัวก็ได้ นะครับเนาะ
แนวทางของหนุ่ม
แนวทางของหนุ่ม
หนุ่มเลยน้ำ
หนุ่มหนุ่มนิรนามนะคะสี่ศูนย์แปดตัวเดียว
ค่ะ
งวดงวดว่างหันนี้เพิ่นได้ให้พี่เดือนบ่
เมื่อมาทำมันก็ให้ลงคลิปอยู่เขาไปว่าใน
อ๋อ
เพิ่นให้เพิ่นให้ตัวใดถูกบ่
คลิปได้ มันให้สามห้ากับเก้าศูนย์เจ็ด
เอาก็เข่า
สาม
อืม
เต็มๆเลยตอน
สามห้าศูนย์กับเก้าศูนย์เจ็ดก็ถือว่าเขา
เข้าเต็มเต็ม
อ๋อเข่าแล้วเนาะ
เต็มๆทั้งหมดทั้งหลัง งวดนี้ก็เลยตามเพิ่นเพิ่นเลยโทรมาต่ออีก
สามห้าศูนย์
อ๋อ
ต่องวด
อืม
อ๋อ
งวดต่อ
แต่ว่าเพิ่นเลยเพิ่นว่าเพิ่นให้ก่อนหมู่เพิ่นยัน สูตรอื่นมาแล้วมันเพิ่นมาเอาของเอาของคนอื่นมาประมาณเนี้ยนะสินะ
อืม ย้านแบบว่าเอาตัวเลขของคนอื่นมาลง
แม่นบ่อยากให้บอกว่า กระจอกก็เลยว่าเอ้าทำไมเลขเหมือนคนนั้นคนนี้สินะมันมันจะมันนั่นแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดสูตรอีกทุกทุกคู่เลยทุกอาจารย์นั่นแหละเนาะ
จ้า
อืม
บางที่บังเอิญเลขมันตรงกันเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะแม่น
แม่น
เอา นั่นล่ะ
ค่ะสรุปตัวเลขนะคะเนาะสำหรับหนุ่มนิรนามนะคะ งวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเนาะก็ให้มาบนนะคะเด่นที่ ศูนย์ กับ แปด นะคะ จับคู่ให้ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ นะคะ สามตัวก็คือ สี่ศูนย์แปด นะคะ อาจจะแตก สาม ตัวนะคะ หนุ่มนิรนามมั่นใจมากนะคะ เนาะส่วนล่างนี้ให้มา เก้า นะคะ ไม่ได้จับคู่ให้นะคะ ฟันธงที่ เก้า นะคะ เก้า ล่างนะคะ ใครมีตัวดีตัวเด่นก็มาจับได้นะคะ เนาะสำหรับตัวเลขนำเสนอเป็นเพียงแนวทางด้วยค่ะเด้อนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมรับลำเรื่อยๆถูกหวยไปน้ำกันนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เด้อค่ะเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เป็นกำลังใจให้นกนะคะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกนำแน่เด้อค่ะเนาะ ก็ไว้พบพ้อกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ